คือวันนี้เว้ยผมจะแต่งตัวมันลง map แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเอาสีอะไรดีผมก็เลยตื่นมาตอนห้าโมงเย็นใช่ไหมผมพอผมตื่นมาปุ๊บผมก็เข้าไปที่ Google แล้วผมก็พิมพ์เลยสีปีหน้าสีอะไรดีอ่ะนี่เลยแบบนี้เลยผมเข้าไปก่อนเลยโอ้โหนี่เรามาสายความเชื่อแล้วคุณผู้ชมรู้กันไหมครับผมว่าความเชื่อมันอยู่กับเมืองไทยมานานแค่ไหนมันมาเมื่อตั้งแต่เมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อนเลยนะครับตั้งแต่ก่อนไดโนเสาร์เกิดตั้งแต่ไดโนเสาร์ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ก่อนที่จะกลายเป็นกบอะแล้วพอจากลูกอ๊อดปุ๊บกลายเป็นกบกบไปกินแมลงกลายเป็นกบมีปีกแล้วพอกลายเป็นกบมีปีกปุ๊บใช่ป่ะกบมันก็บินไปกินนกแทนแล้วจากนี้ปุ๊บหน้ามันก็เลยกลายเป็นนกแล้วมันก็กินนู่นกินนี่กินตูดกินตีกินนู่นกินนี่กลายเป็นทีเล็กแล้วพอกลายเป็นทีเล็กปุ๊บมันก็เดิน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 มาล้มที่หน้าบ้านผมนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างบนจักรวาลนี้และวันนี้ผมขอนำเสนอธีมสีฟ้าเพราะว่าดวงเขาบอกว่ามันแบบนี้ว่าปีหน้าปีสองห้าหกหกมันจะเป็นสีที่ดีมากเอาล่ะวันนี้เรามาแต่งสีฟ้ากันพร้อมกันหรือยังอ่ะพร้อมแล้ว กดไลค์ดิลุย
ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู เอาละทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาแต่งตัวเป็นสีฟ้ากันเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ผมไป search มาแล้วผมก็ได้สีฟ้ามาเพราะว่าคลิปนี้ที่เราจะลงเนี่ยมันก็คือวันจันทร์ซึ่งวันจันทร์เนี่ยเขาบอกกันว่าปีหน้าเนี่ยสีฟ้าจะมาแรงเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะแต่งตัวเป็นสีฟ้าแล้วกันนะก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคลิปใหม่นะครับผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เมนแรกเนี่ยรับไปเลยยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดเด้อเริ่มต้นปีใหม่นะครับผมกับปีสองห้าหกปี ปีสองห้าหกวะสองห้าหกหกจ้ะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่างเงินทองไหลมาเทมาใครเรียนอยู่ก็ขอให้เรียนจบไวๆใครติดศูนย์อยู่ก็ขอให้แก้ผ่านไวๆนะครับผม Happy New Year ทุกคนนะเอาล่ะคุณผู้ชมความสนุกจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมคุณผู้ชมครับพิมพ์ในช่อง search นะครับผมว่า WKC เอ้าลืมเปลี่ยนภาษา WKC แล้วคุณ search เป็นกลุ่มนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมครับนี่เลย Winrocker Family WKC คนอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน คนอย่าลืมเข้ากลุ่มนี้กันด้วยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมใช้กลุ่มนี้ในการแจก Robux ถ้าไม่เข้าผมไม่สามารถแจก Robux ให้ได้นะอีกทั้งนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณเหลือสักสอง Robux นะครับผมเข้าไปที่ส่วนของ store เสื้อของผมนะครับผมวางขายอยู่ในตอนนี้นะครับผมเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นใครมี Robux เหลืออยู่เนี่ยมาช่วยอุดหนุนผมหน่อยแล้วกันนะครับผมใครอุดหนุนแล้วขอบคุณมากเลยนะครับนี่เลยคุณผู้ชมนี่เลยนี่เลยแบบนี้เลยนะครับผม WKC OUTFIT DESIGN นะครับผมตอนนี้มีคนเล่นอยู่อยู่สี่สิบเจ็ดคนในตอนนี้นะครับผมผมดีใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมแจ็คกี้นะครับผมเมื่อวานคนเล่นสี่ร้อยกว่าคนผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันด้วยและตัวละครที่ผมจะแต่งในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เราแต่งเสร็จนะครับผมเราจะเอามาไว้ใน map นี้นะครับผมก็คือนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในโซน colorful ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมเอามาเพื่อเพราะว่าเราจะแต่งสีฟ้าทั้งหมดประมาณสามตัวใช่ไหมวันนี้เออเดี๋ยวผมจะมาใส่ในโซนนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าคนคุณแบบว่าคุณดูอ่ะคนดูชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้แล้วคุณก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยโอ้ยผมพูดอะไรไม่รู้ผมนอนน้อยมากประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับความสนุกจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวกันเลย เฮ้ยมาคุณผู้ชมมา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 เดี๋ยวผมนะครับผมจะเอาของที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้ออกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเอาของของผมออกก่อนสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนเลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะต้องหาสีฟ้าถูกไหมโอ้โหโจทย์โจทย์สีฟ้ามันยากมากเลยแล้วก็โอ้ยผมไม่ค่อยถนัดสีฟ้าเท่าไหร่นะเวลาแต่งตัวแต่ว่ามันก็ก็ก็น่าจะถนัดอยู่ลองดูได้ครับลองดูหน่อยผมเห็นหน้าประยุทธ์นะเมื่อกี้โอเคเราจะเริ่มแบบว่าเท่ๆก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อที่แบบว่าจะมีคนชอบแบบเท่ๆเท่ๆ เท่โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเสื้อนะครับผมนี่เลยเป็นเสื้อตัวนี้นะครับผมเซอร์เซอร์หน่อยนิดนึงนิดนึงนะครับผมแล้วกดซื้อไปครับผมห้า Robux นะครับแต่เขามีกางเกงด้วยนะเออผมผมมีภาพในหัวแล้วตอนนี้ผมมีภาพในหัวแล้วโอเคเดี๋ยวผมเอามาแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะต้องอยากได้อันต่อไปเลยคือนี่เว้ยกางเกงสีแบบเทาๆขาดๆหน่อยผมว่าน่าจะ work ดีนะครับเฮ้ยอันนี้ได้นะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ได้เลยเอาอันนี้เลยแล้วกันโอเคเอาอันนี้เลยแล้วครับวันนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมอย่าว่าผมนะอย่าบูลลี่นะอย่าอย่าบูลลี่ช่วงนี้ติดเกมครับนอนน้อยมากอ่าใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราหาทรงผมนะครับผมที่แบบว่ามีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับผมเพื่อให้มัน matching อ่ะคุณผู้ชมรู้จักคำว่า matching กันไหมนี่เลยผมใส่อันนี้นะครับเซตนี้เลยเดี๋ยวเราไปหาทรงผมสีฟ้ากันนะครับผมฟ้าอ่อนแบบว่าแบบฟ้าแบบพวกเนี้ยเออฟ้าแบบพวกเนี้ยมันฟ้าไม่ตรงใจผมอะผมอยากได้ฟ้าแบบประมาณนี้เลยเอาเป็นอันนี้ก็ได้คนดูนี่เอาเป็นอันนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นฟ้าฟ้าหน่อยแต่ว่าจริงๆอ่ะใจผมผมอยากให้แบบว่ามันมันแบบฟ้าเข้มกว่านี้นะเว้ยมันไม่มีเหรอวะเดี๋ยวผมหาก่อนโอเคอันนี้แหละคุณผู้ชมมันมีแค่นี้นะครับผมสีฟ้าอันนี้เลยก็ได้โอเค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 เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันสวยออกมาที่สุดแล้วกันนะครับผมสำหรับสีฟ้านะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคเรากดซื้อไปเลยแล้วเราก็ใส่อันนี้ไปเลยนะครับผมตอนนี้รูปลักษณ์หน้าตาเราออกมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมต้องการให้มันหน้าโหดขึ้นหน่อยนะครับผมซึ่งงบเนี่ยวันนี้ผมตั้งงบไว้เท่าไหร่ดีตอนนี้มันก็สามร้อยยี่สิบห้าแล้วนะมันก็ยังไม่แพงมากนะครับเดี๋ยวเราผมขอหาหน้าให้มันโหดๆหน่อยอยากใช้หน้าราคาแพงๆว่ะผมว่ามันเท่ดีนะคนดูคนดูว่ามันไม่เท่วะหน้าแพงๆแพงเลยแพงมาแพงเลยอะโอเคคุณผู้ชมผมเจอหน้าแล้วผมว่าเอาหน้านี้พอแล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแพงกว่านี้เดี๋ยวคนจะไม่ไหวนะครับผมเอ้ยอันนี้หนึ่งร้อย Robux จริงๆก็ work เนี่ยเฮ้ยฟิลฟิลชอบไปไหนอันนี้อันนี้
ชอบอันล่าง
อันเนี้ย
ใช่แล้ว
โอเคงั้นเอาอันนี้ตามใจฟิลหนึ่งร้อย Robux โอเคประหยัดได้อีกห้าสิบโลคนดูอันเนี้ยแจ๋วมากเลยเราไม่ต้องซื้อ ห้าพัน Robux เราซื้อแค่ร้อย Robux กับพอโอเคผมซื้อมาแล้วนะครับผมในตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นส่วนของ accessory แล้วนะครับผมงบมันอาจจะเยอะนิดนึงนะคุณผู้ชมนะสำหรับตัวนี้โอเคเดี๋ยวไปหาแล้วบนหัวก็ ต้องเป็นอะไรวะมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบโหดดุดันไม่เกรงใจใครเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ผมว่ามันได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะเออแต่ว่าแต่ว่ามันทู่ไปหน่อยว่าเออผมว่ามันมันมันแอบทู่ไปหน่อยแต่ว่ามันก็สวยดีนะครับโอ้สีฟ้าเป็นอะไรที่เป็นโจทย์ที่ทำยากมากเลยคนดูผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันควรจะใช้อะไรดีแต่ว่า sense ที่ผมมีมันบอกว่ามันสวยแต่ผมไม่รู้คุณผู้ชมจะสวยกับผมไหมอย่างเนี้ย sense ของผมคือแบบอู้ว้าวแจ่มว้าวอะไรเงี้ยเออผมซื้ออะไรไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวคืออะไรที่แบบเป็นด้านหลังหน่อยผมจะเล่นใหญ่นิดนึงนะครับผมตัวนี้ปีกสีฟ้า ปีกสีฟ้าที่ต้องเข้ากับเขาได้ด้วย oh my god เฮ้ยได้เนี่ยเออสีโทนใกล้ๆกันเอานี่เลยปั๊บก็ให้ตัดไปแล้วครับผมจัดไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ Robux โอเคงั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมากกว่านี้เดี๋ยวเด็กจะไม่ซื้อเอานะครับผมหกร้อยห้า Robux นะครับผมสำหรับเซตแรกเดี๋ยวผมขอ save ไว้ก่อนนะโอเคเรา save กันแล้วนะครับผมคนดูครับอย่างต่อไปเลยอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัววันนี้วันนี้สองตัวแล้วกันเออเปิดเปิดเริ่มต้นสองตัวต้นคลิปผมบอกว่าสามตัวแต่ไม่เป็นไรเอาไปสองตัวก็พอนะคนดูนะโอเคงั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมขอฮาๆเลยแล้วกันนะครับผมขอฮาๆเลยฟิลตัวนี้ได้ปะเออแมวหน้า handsome เนี่ยซื้อเลยมีอีกด้วยเย้ไอ shop นี้ไม่น่าสนใจจัดโอเคเอาสีฟ้ามาเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกางเกงเนี่ยผมจะขอเป็นบ็อกเซอร์สีฟ้าแล้วกันนะเออเดี๋ยวผมหาบ็อกเซอร์สีฟ้าหน่อยแล้วกันเออวันนี้เดี๋ยวเราแต่งกันสองตัวพอนะครับผมเพราะว่าโจทย์ค่อนข้างยากแล้วก็แต่ถ้าสมมติว่าคนดูชอบสีฟ้าคนดูเม้นบอกกันมานะโอเคเดี๋ยวผมจะหาบ็อกเซอร์สีฟ้าหน่อยนะอันนี้มันคืออะไรวะ oh my god หลุดธีมครับอะไรเนี่ยโอ้กางเกงสวยนะนี่เลยบ็อกเซอร์ลายซูแมนเฮ้ยนี่ดูไปนี่ดูไปกันได้เฮ้ยอันนี้ใช่เลยโอ้โหอันนี้มันสร้างมาคู่กันเลยนี่หว่าดูดิ เฮ้ยโคตรเท่เลยโอเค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 จัดเลยครับผมจัดเลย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 เออจัดเลยจัดเลยตอนนี้เกรียนแน่นอนเดี๋ยวเราไปหาอะไรที่แบบเกรียนๆบนหัวกันหน่อยนะครับผมคนดูครับหัวเดี๋ยวผมจะเขียนว่า blue นะ blue หยุดนะอย่ามากัดฉันใช่ไหมไม่หยุดบลูจะบอกให้หยุด ไอ้บู เฮียเฮ้ยไดโนเสาร์เฮ้ยเท่ว่ะบลูเฮีย แบทแมนเฮ้ยแต่งตัวเป็นแบทแมนเฮ้ยเท่ดีนะเอออันนี้อันนี้น่ารักดีเอานี้แล้วกันนี่ดูดิน่ารักเลยจบเลยเนี่ยนี่จัดเลยครับไม่ต้องมีอะไรเลยเดี๋ยวเราหาอะไรใส่ข้างหลังให้มันหน่อยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมจะเอาอะไรที่มันเป็นผู้เป็นคนให้น้องนะครับไหนอ่ะโอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยโจสีฟ้ายากแท้ว่า เดี๋ยวผมจะหาอะไรที่มันก็ไหนจริงเราเจอบ้างแล้วนะเอานี่ดีกว่าคนดูครับเดี๋ยวผมจะไปให้สุดเลยเราอยู่ที่คุกช้างน้อยแล้วกันเออช้างน้อยแล้วกันง่ายดีนะครับผมหนึ่งร้อย Robux กับช้างน้อยตัวนี้นะครับ let's go นะครับผมตัวนี้นี่ผมว่าน่าจะมีคนชอบนะโอ้ผมผมชอบอะเนี่ยใส่แต่งแต่งน้อยด้วยแต่งน้อยจ่ายน้อยเทหนักนี่เป็นไงเนี่ยดูดิทั้งตัวหนึ่งร้อยหกสิบ Robux ซื้อโคตรง่ายเลยไอตัวนี้อยู่ส่วน Funny and Meme แน่นอนมาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับมากันแล้วนะครับผมเราเข้ามาใน map แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับผมไอตัวเนี่ยไอถุงผ้าอันนี้นะครับผมมาใส่ในโซน Funny and Meme นะครับผมตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับตรงนี้แล้วก็อีกอันนึงผมจะใส่ในโซนเอ่อ colorful นะครับผมคุณผู้ชมครับตรงนั้นนะตรงนั้นน่ะนะเอาละเดี๋ยวผมจะกลับมาภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์กลับมากันแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับผมไปลงมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เลยนี่เลยตัวนี้นะครับผมมาแล้วนะครับผมผมตั้งชื่อมันว่า Blockman Not Go นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมกด E ไปเราซื้อของตามผมตรงนี้ได้เลยนะครับผมหลายคนเข้ามาเนี่ยชอบกดตรงนี้กันมันกดไม่ได้นะครับผม Roblox เขาไม่อนุญาตนะครับผมคุณจะต้องกดอันนี้ทีละอันแบบนี้นะครับนี่กดอย่างนี้นี่ตอนนี้ในโทรศัพท์ก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปกดได้เลยส่วนใครที่อยากมาลองก่อนนะครับผมเรากด try on ไปครับผมคุณผู้ชมครับคุณสามารถกดใช้ตัวนี้ชั่วคราวได้นะครับผมในแบบนี้ลองฟรีนะครับผมลองเข้ามาเลือกกันก่อนนะคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมนี่เรากด reset ตรงนี้แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งตัวที่ผมเพิ่งลงมา นี่เลย ชื่อว่า Blue Fighter เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมแล้วกดตัว E ไปกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมนี่เลยเซตนี้หกร้อยห้า Robux นะครับผมนี่เลยกดตรงนี้อ่ะซื้อได้เลยนะครับผมพร้อมขายแล้ววันนี้ที่ WinRocker Outfit Design นะครับผมเอาละวันนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมขอฝาก map นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม WKC Outfit Design นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยไปอุดหนุนผมด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนรักทุกคนมากเจอกันครับผมจูบมะจบมะอุ่นเธอรักนะจบมะนี่คุณคุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มีสองชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเส้นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRocker Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRocker Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ